โอมือโชเปอร์สวัสดีค่ะ วันนี้น้องแพทแล้วก็หลานๆนะคะ จะพาทำเมนูสุดแสนอร่อยเพื่อสุขภาพกันจ้าเสนอเป็นเมนูแกงข้าวคั่วใส่ชิโพเดนะคะพิเศษไปกว่านั้นใส่เห็ดด้วยชิโพเดเป็นของกินที่นานๆจะได้กินนะคะ ที่บ้านคือชอบกันมากๆเลยค่ะ ไม่ว่าจะเป็นคุณพ่อคุณแม่แล้วก็น้องแพทน้องๆนะคะ มาจ้าทุกคนไม่รอช้ากันแล้วนะคะ มาเริ่มเตรียมวัตถุดิบกันเลยค่ะผ่านไปแป๊บเดียวยังไม่ทันไรนะคะ แสงแดดส่องมาแล้ว เป็นบรรยากาศยามเช้าที่ดีมากๆเลยนะคะ บรรยากาศเย็นสบายเลย พอล้างชิโพเดเสร็จแล้วมาต่อด้วยเตรียมเห็ดต่อ เรียบร้อยไม่รอช้าทำกันตั้งหม้อเลยแล้วกันนะคะ ชิโพเดก่อนเอาไปแกงน้องแพทจะผ่าครึ่งแบบนี้ก่อนนะคะ เพื่อที่เวลาแกงจะได้สุกเร็วๆ หลังจากตั้งหม้อทิ้งไว้สักพักหนึ่งนะคะ พอน้ำเดือดทำกันใส่ชิโพเดลงไปเลยจ้า ตามด้วยเห็ดที่เตรียมไว้เลยนะคะ เพื่อให้เข้ากันทำกันโคเลโคเลสักหน่อย จะบอกว่ากับข้าวที่ทำวันนี้ไม่ได้มีแค่แกงนะคะ มีน้ำพริกด้วย แต่น้ำพริกหลานสาวบอกว่าขอโชว์ฝีมือเองเลยนะคะ จะโชว์สุดความสามารถเลย เดี๋ยวมารอลุ้นกันนะคะ ว่าหน้าตาจะน่ากินไหมรสชาติจะอร่อยหรือเปล่าตัดภาพมาที่แกงน้องแพทนะคะ รับรองว่าอร่อยชัวร์อันแน่น้องแพทล้อเล่นเฉยๆนะคะ ถ้าอยากรู้ว่าอร่อยจริงๆ หรือเปล่าต้องมาลองกินด้วยตัวเองนะคะ นั่นๆไม่รู้ว่าพูดผิดหรือว่าพูดถูกนะคะโดนน้ำแกงกระเด็นใส่แล้ว กระเด็นใส่นิดหน่อยไม่เป็นไรไกลหัวใจจ้านี่น่ากินไหมคะสุกแล้วจ้าน้องแพทยกลงเลยแล้วกันนะคะ เดี๋ยวเรามาต่อด้วยน้ำพริกกันต่อ เมนูน้ำพริกวันนี้ขอเสนอเป็นเมนูน้ำพริกปลาทูมื้อไหนมีน้ำพริกนะคะ ก็ต้องมีผักจิ้มด้วย เป็นอะไรที่กินคู่กันแล้วคือดีสุดๆ ทุกคนน้ำพริกปลาทูก็น่ากินมาก เพิ่มมาอีกอย่างหนึ่งนะคะ มีปลาแห้งทอดด้วยจ้าไม่ว่าจะทำกับข้าวเมนูไหนนะคะ ต้องใส่ผักชีค่ะ ทุกคนเพิ่มความหอม เสร็จแล้วก็มาต่อด้วยตักข้าวใส่ถาดกันเลยค่ะ ทุกคนบ้านน้องแพทจะกินข้าวบนถาดกันแบบนี้นะคะ ที่บ้านน้องแพทถาดไม้จะเรียกว่าเซอร์บีนะคะ หรือบางที่จะเรียกว่าขันโต จะเรียกแบบไหนได้หมดเลยนะคะ แต่ตอนนี้กับข้าวเราพร้อมไม่ขอรอช้าแล้วมัมเลยอร่อย อร่อยจริงๆน้องแพทไม่ได้โม้เลยนะคะ หรือจะเรียกว่าเป็นเมนูเพื่อสุขภาพเลยก็ว่าได้จ้าเป็นอีกเมนูที่ทำง่ายมากๆเลยนะคะ ต่อให้ไม่ใส่เนื้อก็อร่อย จะมีใครชอบแกงแนวประมาณนี้ไหมนะนั่งกินกันหลายคนพร้อมบรรยากาศดีๆพี่ๆคนไหนสนใจมากินด้วยกันไหมคะ